โอ้กินหมดเกลี้ยงเลยอ่ะจี โอ้หมดแล้วจีดี จีดี2 ขวบ 7 เดือนละ จะไม่4 ขวบ 6 เดือนละ อ๋อจีดีก็กินจะไม่ก็กินหมดแล้ว โอ้สะอาดจังเลยอ่ะ
ห้องน้ำเหรอ
สะอาดจังเลยจะไม่
มาม่าก็ตก
จะไม่เหลือสักเม็ดเหรอจะไม่
ไม่เก็บไม่เก็บ
เอาให้หมดเกลี้ยงเลยใช่ไหม โอ้หมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือสักเม็ด อืม โอ้
สวยมากใครสอนเจ๊อ่ะ ฮะ
โอ้หมดเกลี้ยงเลย
ก็ดีนะเด็กฝึกกินอย่างนี้
ตกมา3 เมตรเนี่ยตกมา3 เมตรใช่ไหม โอ้โห